ทานก่อนนอนคุณฌอนวันนี้ เป็นความรู้นะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ย สุดยอดพิพิธภัณฑ์ระดับโลกเชียวนะคุณฌอน
อืม
อ่ะ เปิดมา เนื้อหาข้างในก็จะประมาณนี้ ตอนทำไมด้านนอกของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ถึงมีพีระมิดแก้ว โอ้โห วับแวววาว
นี่คือพีระมิดแก้ว เนี่ย
ส่วนคุณฌอนนั้นก็ทำไมครับ
ดื่มนม
<laughs> ดื่มนมไป ดูนิทานไป สบายใจนะ มีความสุขไหม
มีความสุข
มากไหม
มาก
นมที่ดื่มเป็นนมอะไรครับ
นมช็อกโกแลต
อือหือโอเค
อ่านเลย
อะไรนะ เรื่องนี้นะ ทำไมด้านนอกของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ถึงมีพีระมิดแก้วนะ